นำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับน้องไฟบอลลงโลดครับ
วันนี้เราเจอใครเจอกับสิงห์สุราษฎร์นะแม่วันนี้เสียเปรียบไปอีกนะ
ครับ ครับ
เตี้ยกว่าเขาหลายเซนนะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
160ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
52ครับ
ปีนี้อายุ
18 ปีครับ
ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้มวย
65 66
60 70น่าจะมีนะเป็นไง3ไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างชนะกี่ครั้ง
แพ้รวดเลยครับ
แพ้มากี่ไฟต์ติดละ
4 ไฟครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
106ครับ
วันนี้ก็
106ครับ
เคเวทนี้มันต้องคุมไหม
คมนิดหน่อยครับ
วันนี้ คิดว่ามันต้องเกิดไหมเนี่ย ต้องเกิดนะ
เกิดครับครับ
วันนี้รู้สึกว่าเนื้อตัวดีกว่ารอบที่แล้วนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่อุบลนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาสภาพร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
เกิดแน่นอนวันนี้เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเอา
เกิดแน่นอนครับ ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องใจ
ครับ
บ้าน
สวัสดีครับสิงห์รัตน์อุดรครับ
สิงห์สุราษฎร์วันนี้เจอกับดอกไม้ไฟไม่เคยชกมั้ง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ 106เมื่อเช้าเรามาเหยียบเท่าไหร่
6ครับ ประมาณ.3ครับ
.3 นะเราซ้อมอยู่ที่
เดือนรัฐครับ
เดชรัตน์นะกี่วันซ้อมมารอบนี้
เข้ามาเดือนเต็มเลยครับ
เรานี่ประเภทเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือดอกไม้ไฟนี่ยังไง
ฝีมือเหมือนกัน
เหมือนกันนะเราน่าจะลอยกว่าเขานะ
ได้ลอยครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
52ครับ
ปีนี้อายุ
18 ปีครับ
ชกมวยมาถึงร้อยไหมเกือบเกือบไหม
เกือบครับ
เกือบเกือบนะ80-90นี่น่าจะมีนะ
ได้ครับ
เป็นไง ไฟหลังๆ3-4ไฟนี่ชนะมากี่ไฟแล้ว
ชนะ4ไฟครับ
4ไฟรวดนะล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
106เนี่ยครับ
106นะเวทนี้มันต้องคุมอะไรไหม
คุมนิดนึงครับ
กิโลได้อะ
ประมาณ4 กิโลได้ครับ
4 กิโลก็ประมาณนี้ของนักมวยนะ
ใช่ครับ
ร่างกายวันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
สมบูรณ์แข็งแรงดีอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ใช่ครับ สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเอาฝากแฟนครับสุราษฎร์ธานีหน่อย
ขอว่าสุราษฎร์ธานีครับคืนนี้เชียร์นะครับผมจีนนท์ครับ
โอเคขอโชคดีครับ